สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะคะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะค่ะล็อกกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังเหมือนเดิมคือเก่ากับมื้อนี้วันเสาร์หยุดทั้งวันลงคลิปทั้งเมิดมือแล้วค่ะมื้อนี้ แล้วเราค่อยไปสรุปกันเนาะอ่ะมีเวลาอีกหลายวันอยู่เสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์เนาะกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดงวดนี้ก็จะมีของ คลิปนี้ก็จะมีของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ เข้าไปเต็มๆกับตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งสี่อาจจะออกสี่หนึ่งเนาะหนึ่งสี่เต็มๆแบบตัวเน้นตัวเจาะแต่ว่าต้องกลับนะคะแล้วก็เลขล็อกกี้เข้าไปแต่ตัววิ่งรูดเนาะเด่นที่เจ็ดไปแต่ที่เจ็ดสองตัวบ่ผ่านต้องขออภัย เอฟ ซี หลายๆเด้อแล้วก็ของเซียนซุ่มเซียนซุ่มเข้าไปที่วิ่งเจ็ดค่ะวิ่งเจ็ดรูดเจ็ดสองตัวมาตัวของซองสุวรรณซองสุวรรณกอดคอกันมาเนาะหากับเจ็ดแต่ว่าจับคู่บ่ผ่านเนาะค่ะกับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณมาดามคำนวณมาดามคำนวณให้เจ็ดหกออกเจ็ดห้าออกให้ห้าหกออกห้าเจ็ดเนาะค่ะหลุดไปอย่างละแต้มเกินไปอย่างละแต้มเนาะหลุดไปของมาดามคำนวณกะไปไม่ตามตัวเนาะกับตัวเลขแนวทางบ่ว่าจะเป็นของมาดามคำนวณซองสุวรรณเซียนซุมเลขล็อกกิ๊กแล้วก็เลขลับนางฟ้านะคะกับขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทุกๆเซียนที่ให้แนวทางมาวางทางช่องของล็อกกิ๊กเนาะค่ะกับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ให้มาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ต่องวดแล้วก็กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆบ่ว่าสิลงคลิปหยังไปก็เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆเซียนแล้วก็ทางช่องล็อกกิ๊กความเด้อค่ะเออเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทางเซียนกันเลยค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะของเลขลับนางฟ้าเข้าไปเต็มๆกับตัวเน้นตัวจอหนึ่งสี่ออกสี่หนึ่งเนาะแต่ว่าต้องกลับเด้อกับตัวเลขแนวทางอ่าประวัติของเพิ่นเนาะตลอดทั้งเดือนของเมษายนนี่ก็อาจจะเว้าไปแน่หลายรอบอยู่แต่ว่าล่าสุดเนาะค่ะประวัติเก้างวดเก้างวดของอ่าเลขลับนางฟ้าเข้าไปที่ห้างวดหลุดไปสี่เข้าไปห้าหลุดสี่แล้วก็เลขสองตัวเข้าไปสองงวดเนาะกับตัวเลขแนวทางของเลขลับนางฟ้ามาต่องวดค่ะต่องวดของเลขลับนางฟ้าวิ่งรูดงวดนี้ให้มาเด่นที่ห้าเด่นที่ห้ารองที่สองสองตัวสี่หางมีสองแปดห้าแปดสองเก้าห้าเก้าเน้นที่ห้าแปดกับห้าเก้าค่ะเบิ้ลสองสองกับห้าห้าสามตัวสามหางมีสองห้าแปดสองห้าเก้าสองสองห้าเน้นที่สองห้าแปดกับสองห้าเก้าค่ะเลขลับนางฟ้าอาภัยจะไปต่อตามต่อกับแนวทางลาวพัฒนาของเลขลับเลขลับนางฟ้ากะแคปหน้าจอเด่นที่ห้าค่ะสองตัวเน้นที่ห้าแปดกับห้าเก้าสามตัวเน้นที่สองห้าแปดกับสองห้าเก้ากับเลขลับนางฟ้า ของเลขล็อกกิ๊กเนาะ เลขล็อกกิ๊ก เมื่อคืนนี้ต้องขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเด้อค่ะ กับตัวเลขแนวทางไป ไปเข้าแต่วิ่งเจ็ดเนาะ รูดเจ็ดสองตัวมาตัว เดิน สายวิ่งสายรูดแต่ว่าจับคู่บ่เข้าจับคู่บ่ผ่านสองตัวสามตัวไม่ผ่านเนาะ ต้องขออภัย เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งกับตัวเลขแนวทางที่ไม่ผ่าน <laughs> คุณป้าเพิ่นมาคอมเมนต์อยู่ ล็อกกิ๊กก็อยากให้ เอฟ ซี มันมาเนาะงวดนี้วันจันทร์นี้จัดหนักจัดจัดเต็มกับตัวเลขแนวทางมาแน่นอน ล็อกกิ๊กคิดว่ามาแน่นอน มาแน่นอนค่ะขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆไปกับแนวทางอีก อีกครั้งหนึ่งของล็อกกิ๊กเนาะประวัติของล็อกกิ๊กอ่ะอ่า เก้างวดเนาะค่ะเดือนนี้เดือนนี้ทั้งเดือนเก้างวดเข้าไปที่หกงวด หลุดสามสองตัวเข้าไปที่งวดหนึ่งเนาะ ส่วนมากจะไปวิ่งรูดเนาะค่ะ ส่วนมากที่เขาวิ่งสายวิ่งซะมากเนาะ ในเดือนนี้ทั้งเดือนเนาะค่ะ สองตัวเน้นๆเพิ่งจะเข้าไปแค่งวดเดียว อันเลขล็อกกิ๊กต่องวดเนาะค่ะ เลขล็อกกิ๊กต่องวด กับวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่สองรองที่หนึ่ง สองตัว สี่หางมีหนึ่งสามหนึ่งห้าสองสามสองห้า เน้นที่สองสามกับสองห้าค่ะตัวเลขตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสองหางเบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสองสอง สามตัวสามหางมีหนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งสอง อ่าเน้นที่หนึ่งสองสามกับหนึ่งสองห้าค่ะงวดนี้ แก้ตัวแก้มือใหม่กับตัวเลขแนวทางงวดนี้ สองให้มาหนึ่งก็ให้มาเนาะ เด่นที่สองค่ะสายวิ่งรูดเด่นที่สองสองตัวเน้นที่สองสามกับสองห้าสามตัวเน้นที่หนึ่งสองสามกับหนึ่งสองห้าค่ะสำหรับเลขล็อกกิ๊กอ่ะผู้ใดจะไปต่อกับล็อกกิ๊กอ่ะ มาแคปหน้าจอเอาเด้อ ของเซียนซูมของเซียนซูมก็คือกันเนาะกับตัวเลขแนวทางสองตัวมาตัวงวดนี้ เข้าไปที่วิ่งเจ็ดเด่นที่เจ็ด สองตัวบ่ผ่านเนาะค่ะหลุดไปต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งของเซียนซุ่มเนาะของเซียนซุ่มเก้างวดเก้างวดเข้าไปที่หกงวดหลุดสามงวดแล้วก็ เข้าที่สองตัวหนึ่งงวดนะคะ รวมแล้วสำหรับสายวิ่งรูดยังบ่ขาดสายก็ถือว่าเกินครึ่งเนาะกับเก้างวดเข้าไปที่หกงวดแล้วหลุดแค่สามงวดกับแนวทางของเซียนซุ่ม มาต่อกับแนวทางใหม่ แนวทางใหม่ของเซียนซุ่มเนาะค่ะกับลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้ให้เด่นที่หนึ่งกับสาม สองตัวสี่หางมีหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสามหกสามเจ็ดเน้นที่สามหกกับหนึ่งเจ็ดค่ะ ตัวเลขสองตัวสองหาง เบิ้ลหนึ่งหนึ่งกับสามสาม สามตัวสามหางมีหนึ่งสามหก สามหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามเน้นที่หนึ่งสามหกกับหนึ่งหนึ่งสามกับตัวเลขแนวทางเลขสามตัวสองหางของเซียนซุ่มนะคะ เด่นที่หนึ่งกับสาม สองตัวเน้นที่สามหกกับหนึ่งเจ็ดสามตัวเน้นที่หนึ่งสามหกกับหนึ่งหนึ่งสาม ของเซียนซุ่ม ใครจะไปต่อกับเซียนซุ่มแคปหน้าจอแล้วไปต่อกันเลยจ้า ของซองสุวรรณนะคะซองสุวรรณอ่ากอดคอกันมาหากับเจ็ดเนาะ เข้าไปที่ตัวรูดตัววิ่งอ่าเดินดีกับตัวเลขแนวทางของอ่าซองสุวรรณนะคะซองสุวรรณตลอดทั้งเดือนของเก้าเดือนเอ้ยของเก้ามือเก้างวดนะคะ เก้างวด เข้าไปที่หารุดไปสี่สองตัวเข้าไปที่หนึ่งงวดเนาะ สรุปคือ เข้าห้าหลุดสี่ วิ่งรูด ซองสุวรรณต่องวดจ้ะซองสุวรรณต่องวดอ่ะแคปหน้าจอไปต่อกับลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้ให้มาเด่นที่เก้ารองที่หนึ่ง สองตัวสี่หางมีเก้าห้าเก้าเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดเน้นที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ดค่ะตัวเน้นตัวจอเลขสองตัวสองหาง เบิ้ลเก้าเก้ากับหนึ่งหนึ่ง สามตัว สามหางมีหนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า สามตัวเน้นที่หนึ่งเก้าห้ากับหนึ่งเก้าเจ็ด ตัวเน้นตัวจอเลขสามตัวสองหางของซองสุวรรณเนาะค่ะอันเด่นที่เก้าสองตัวเน้นที่เก้าห้ากับเก้าเจ็ด สามตัวเน้นที่หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าเจ็ด ตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณแคปหน้าจอไปต่อกันเนาะค่ะ ปิดท้ายด้วยของมาดามคำนวณ มาดามคำนวณงวดนี้หลุดไปเนาะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไป ที่สองหนึ่งเนาะค่ะหนึ่งสอง แนวทางของมาดามคำนวณ ของมาดามคำนวณเข้าไปสี่งวดหลุดไปห้าแล้วก็สองตัวเข้าไปหนึ่งงวดเนาะค่ะกับตัวเลขแนวทางของมาดาม ไปต่อกับแนวทางใหม่ต่องวดที่มาดามให้มา มาดามคำนวณ ให้มาลาวพัฒนาวิ่งรูดงวดนี้เด่นที่สองรองที่ศูนย์ สองตัวสี่หางมีเก้าศูนย์เก้าสองห้าศูนย์ห้าสองเน้นที่เก้าสอง แล้วก็ห้าสองค่ะ ตัวเน้นตัวจอเลขสองตัว สองหาง เบิ้ลศูนย์ศูนย์กับสองสองสามตัวสามหางมีศูนย์เก้าสองศูนย์ห้าสองศูนย์ศูนย์สอง เน้นที่ศูนย์เก้าสองกับศูนย์ห้าสองกับตัวเลขแนวทาง เลขสามตัวสองหางเนาะค่ะของมาดามคำนวณ วิ่งรูดเด่นที่สองค่ะ เด่นที่สอง สองตัวเน้นที่เก้าสองกับห้าสอง สามตัวเน้นที่ศูนย์เก้าสองกับศูนย์ห้าสองค่ะอาแคปหน้าจอผู้ใดสิไปต่อกับมาดามคำนวณ ก่อนอื่นก่อนที่ ก่อนอื่นเรากิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกับตัวเลขแนวทางของทั้งหาเซียนที่ให้แนวทางว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและ เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนเดิมค่ะ ขอให้มันมาเฮงๆปังๆกับงวดวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามมาว่าสิมักเซียนใดเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับผู้น่ารักทุกๆท่านกราบขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ